สวัสดีเพื่อนๆชาว SPECPhone ที วี ทุกคน นักวิเคราะห์ชื่อดังอย่างมิงชีคูครับ จาก เค จี ไอ Security ที่มักจะเผยรายละเอียดของ iPhone รุ่นใหม่ก่อนการเปิดตัวแล้วมักจะเป็นจริงเสมอ ได้เคยกล่าวถึงการเปิดตัวของ iPhone ปีนี้จะมีด้วยกันถึง สาม รุ่นในรูปแบบของ iPhone สิบ โดยมี สอง รุ่นย่อยใหม่เพิ่มเข้ามาเป็นรุ่นที่หน้าจอใหญ่ หกจุดห้า นิ้วใช้หน้าจอ โอ แอล อี ดี แล้วก็หน้าจอ หกจุดหนึ่ง นิ้วโดยใช้หน้าจอ แอล ซี ดี เพื่อลดต้นทุนนะครับ โดยเป็นรุ่นที่มีราคาถูกที่สุด คาดว่าจะมีราคาอยู่ที่ประมาณ สองหมื่นห้าพัน บาทเท่านั้น หากการคาดการณ์เป็นจริงจะถือว่า iPhone แอล ซี ดี หกจุดหนึ่ง นิ้วนั้นจะมาแทนที่ตำแหน่งของ iPhone แปด ทันทีนะฮะ เนื่องจากมีราคาที่ใกล้เคียงกันมากทำให้นักวิเคราะห์คาดการณ์กันว่าจะสามารถขายได้หลังจากการเปิดตัวจนถึงปลายปีได้ถึง หนึ่งร้อย ล้านเครื่องเลยทีเดียวครับ จากราคาที่ถูกกว่า iPhone สิบ ในปัจจุบัน และมีหน้าจอที่ใหญ่กว่านั่นเอง ซึ่งการทำราคาให้ถูกนั้นอาจจะลดต้นทุนมากขึ้น อย่างเช่นตัด Face ไอ ดี ออกครับ หรือว่าการลดแรมต้องดูรายละเอียดเพิ่มเติมกันอีกครั้งหนึ่ง เดี๋ยวทีมงานจะรีบนำมาบอกกันนะครับ สวัสดีครับ